เอา
ดารานั่นน่ะชูน้องกินแน่ลูกแต่งขั้นตะลูกน่ะโอ้ยพากันนั่งจังซั่นบัดเนี่ยเอา สาดกระบ่มาปู
เคยมีการบ้านบ่
ดารามากินน้ำนี้ดารา
เพิ่งพาพ่อใหญ่มาฮอดบ้านพ่อใหญ่ได้ออกโรงพยาบาลแล้ว ออกจากมหาราช ประมาณบ่ายโมงแต่ว่ารถมันติดนะเขา เฮ็ดถนนนำแล้วทีนี้ก็ คนที่เขา มันมีวันหยุดวันมาฆะเนาะเขาก็กลับบ้านกันนะก็เลยเพิ่งมาถึงบ้าน อีก5 นาที4 โมง ออกจากมหาราชตั้งแต่บ่ายโมงมาถึงบ้าน4เกือบ4 โมง
เอาที่เนียนเหรอวะ หลวงพ่อแดงแล้วที่เป็นพระผู้แทน
เพราะว่า รู้ตัวเลย
อัน
รถไปตัวเขาจะเขาได้
รถร้ายหลายเขาก็สิแห่ไปคุณว่าหวยรหัสไปคุณเขาคุณล่ะ
แม่ยายเฒ่าย่างออกมา อันรถมันมอไซค์กัน คันนั้นที่มันเตี้ยๆบ่อยู่ อดใจบ่ไหว
เข็นแรงมาเลย
กำลังป้อนจุกก่อน
กินเขาเลยเสีย
ให้กินพ่อน
เขาก็ได้กินเขาหมู่บ้านนี่
เขาให้เพิ่งให้เริ่มไปกินมื้อวานนี่ปะนาง
เอาสาดมาให้ปูไม่ไงนาง
สายมาเนี่ยไปไอ้
อ๋อนี่เด้ขนมขนม
ไอ้สายอยู่หน้ารถเขาน่ะ
หน้าสาดอายุสารพัดใส่
สายอยู่หน้ารถมอเตอร์ไซค์
บ่กัดดอก
บ่กัดดอก
บ่นั่นดอกเจ้าของมันหูอยู่
เป็นไดเนาะ
ฮ้อน
ฮอดบ้านบ่
ลาเอามันออกไป มีออกเอี้ยนี่ออกไป
ขนมเอ้ยเอาไปขนม
เจ้ายังว่าถึงมูลเรื่องนี้ยังข่อยออกมาสิ
เอ้า
ใส่รู้
ได้ยังอ่ะทิชชู่มาจาก
เดี๋ยวให้เรา
เอาทิชชู่มาไหมคืนนึง
นี่เอาอัน แม่ยายเฒ่ากำลังสิผูกแขนนั่นเอิ้นขวัญให้ลูกเขย
ยายอย่าเพิ่งเดี๋ยวค่ะ
ไปเขียนไปหาแม่เนาะ
แม่ยายเฒ่า
วางขาลงไปจอย
พ่ออยู่วัดบางนึงน่ะเนาะพ่อเพิ่นอยู่วัดเนาะ
เฮียเขาคู่เล็ก
ผู้เล็ก
เพิ่นก็จะไปพุ่นแล้วเพิ่นก็สิไปห้วยละหัดพุ่นแล้วล่ะ
ผูกสองแขนเตี้ย
เพิ่นคือสิโค้งไปพุ่นน่ะเพิ่น
<laughs> <laughs>
คนผู้ละตะเลยไปหัวละหัดเข้าบ้านเพิ่นผู้ละว่าหือ
ย่านแต่เพิ่นสิอ้อมไปทั้งคุณเขาวัดเพิ่นนะ
ไปคนล้นไป
ไปแล้วพี่ขี้คร้านกวาดขนุน
ไป
ลูกสาวพ่อใหญ่
อีตัวนี้แลนคุ้มใส่คนบ่เฮาเด้อ
ร้อนดิ้นหาหน่อย
ไปอีพ่อกินข้าวแล้ว
พี่ทิพย์
เรียนอย่าง
โอ้ทิชชู่อันนี้ก็ลูกน้อย โอ้ยจักมันเล่นหยังเนาะ กำลังแซ่ขาพ่อใหญ่อยู่พ่อใหญ่นั่งรถมาหลายชั่วโมงมื้อเช้าเมื่อวานนี่ ขามันเริ่มบวม
โอ้ ถามแซวคน
อาปิดประตูห้อง
ประจวบ
ป้าตรงนี้ ป้าสีแดง อ่ะ
อ่อนยวบ
เอ้ยบางขาพ่อใหญ่กับขาหลาน
อันนี้สีส้มๆอันนี้สีขาว
ใจแม่
อันนี้สีเทา
ที่ได้เอาผ้าม่านต้องนั้นไปซักได้เนี่ย
ป้ามักสีแดง แล้วมักสีชมพูเหรอเนาะ
พี่ใจ
สีชมพูเนาะ
แป้งปลาจะครึ่งแน่น้ำหนักนะลูก
ฮะ
น้ำหนัก
300กับ400พอดีแหละ400นิด
ไปตูน
ของวังบอ
อีตุนเนื้ออีตุนเป็นตาแซ่บใช่ปะ
อ่อนไปไหน
ย่างเหี่ยมๆ
อันนี้เขาเบาใช่ไหมอ่อนเขาเบา
อันนี้มากกว่ายัง
มาเขาเบา
อันนี้มันโตยังเนี่ย โอ้ยตายแล้วมันทำไมคือดื้อแท้น่ะลูกน้อยน่ะปลาซิว เออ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 เจ็บ
ใครอยู่
มึงหานี่มึงหา
ยุบอยู่นั่นที่เขาหันเขาขับเขาให้
กำลังสิไปตลาดมึง ตลาดไปซื้อหมูมาต้มข้าวให้พ่อใหญ่ลูกน้อยก็มากวน
นั่นมันก็บวมมาเส้นขาไปที่นี่กันเพราะ ยอออกมันก็มี แต่ว่าช่วงนี้ใส่เพิ่มคือก็เห็น
ลูกสาวเซ็ตตีนให้อยู่พ่อใหญ่
ถ้าชับจับเอาไม่ได้เด้ออันนี้ใช่
หลอกยังบ่ถึงกับเมียน้องล่ะ
ใช่ราคาหน้าจอว่า
ต้องหาเสื้อ
เออไม่จะไปฟัง มึงร้านมันกับโทรศัพท์กับหลานนะเขาติดโทรไปหาเมียมัน
ทุกมือ มีทุก
โอ๊ยกูจะบอกให้ป้ากูเดียวหลานดูแลอยู่มือหัว
ทุกมือเขาโทรไปหาเด้มิก
เออหมู่บ้านนี่กี่โทรไปหาเมียละสองมือ
มือนั่นก็โทรไปหาล่ะ
มันใช้โทรศัพท์มันใช้อันรหัสไม่ถึงมันใช้รหัสไม่ถึง แม่นเลยวะมึงเด็กของมันแม่นเลยบางที
บางหลาคือเก่งแท้
รูปหล่อไว้เนาะ
หรอ
จบแล้ว
ไปเฮาเตรียมตัวไปตลาด ให้ปลานอนเล่นอยู่นี่
มันจะไปดูที่นอน
ทุกมือมีเงินใส่ถุงเด้มันนี่คือมีเงินใส่ถุง นี่
อีมูมีเงินใส่ถุงเลย
พ่อ 200มื้อนั้นบ่เห็นเลยตัวพ่อ
ทางหัวมันเถาะ
200ที่อยู่ในถุงเสียเจ้า
สร้างหัวมันเถอะ
บ่ฮู้เขาเปลี่ยนอยู่อั่น
แต่เสียก็ยังบ่ได้คืน
ไทยคือหยังบ่เห็นเลยแต่เห็นดีซ่านู่นแล้วเห็นนาฬิกากับลอตเตอรี่
ออกมานอนข้างนอกแล้วพ่อใหญ่ ออกมาให้ถู
ไอ้กา
ก่อน
กลมถูกหยังจักหน่อย
ลอตเตอรี่เห็น
นอนอยู่ในบ้าน
เงินบ่เห็นเลย
มันมีสองถุงคำหากับบ่เห็น
อั่นมันร้อนโพด
คำหากับอีหลาก็บ่เห็นก็เลยว่าสร้าง
ร้อนร้อนมื้อนี้
หา
หัวมันเถอะพญาเพิ่นยาวไป
พอลงแล้วละหาใต้เตียงกับบ่เห็น
ป้าไม่ต้องเศร้าหรอกว่าเฮ็ด
มันเอาพญาเพิ่นยาวไป
สร้างหัวมันเถอะ
ว่ามันคุณออกไปแล้ว
บ่
ได้นอนหลาย
นอนสบายเลย
ลูกน้อยก็ไปบ่ปลาซิวปะ ปลาซิว
นี่หนูสินอนเด้
ไม่ได้หลายตลาดพี่แม่มาคน
ฮะ
นอนบักหลานนอนทั้งหลัง
พี่ไม่หมดหลายขนาดนี้
หนูเปิดอันที่เป็นอันเปิดอันนั้น
หลายแล้วดิ
หนูชื่อปลาซิว
ที่เป็นชั่วโมงกว่าของไอ้พดเลย
หนูชื่อน้องปลาซิวค่ะ
แล้วจะโหลดเส้นไฟใต้ให้ป้าแล้วล่ะลวกงานออกไปก่อน
หนูดื้อค่ะ
ลวกงานออกแล้วจะไป
หนูดื้อค่ะ
อันนี้ให้
นี่เป็นเสียงเหรอ
เดี๋ยวโหลดใส่โหลดใส่ให้มันนี่แหละ
เบิ่งอันเพลงอันที่หลาไฟใหม่เขาลาดบอก
1 ชั่วโมงน่ะ
1 ชั่วโมงกว่าเถอะโอ้พอดีพยาบาลก็สิรับ
พยาบาล
เออ
ให้จ้างมาดูแลผู้ป่วยได้น่ะ
เฮ็ดให้มันดี
โอ้ยอย่ากัดอย่ากัด โอ้ยดื้อแล้วเธอ ไปนอนอยู่ไป
อ๋อไม่กินนี่
อันนี้น้องผู้อันนี้อิหยังนี่ พยาบาลติ
พยาบาล อันนี้พยาบาลหนึ่งอันนี้พยาบาลสองนี่ แต่ผู้ป่วยอยากให้แต่พยาบาลสองดูแลพยาบาลหนึ่งนอนอยู่นั่น
อ๋อ
กระเป๋าเอาม้วนทับให้แม่บ่ไม่ว่านะ
จ้างมาเสียเงินเนี่ยพยาบาลเนี่ย
จังมานอนว่าติ
จ้างมานอนเนี่ย
ๆจริงๆมาบอกว่าหาใครยังจริงนอกจากหาป้าใส่
เว้ย
ปลูกไว้น้ำมันเขาอีเพียนพี่เดี๋ยวลูกมาจากตลาดก็สิลงไปเอาข้าวห่มบอกน้องแล้ว
นอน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 
อย่าไปใกล้พ่อเขาหลายลูก
เอาข้าวห่มเอาข้าวห่มแล้วก็จะขึ้นมากินข้าวเว้นแล้วบ่าย
ไม่ต้องนอน
2เขาจะลงไปปล่อยเลี้ยงบัดเนี่ย
เออ
ให้หลานไปส่งสิไปเลี้ยงให้เจ้าอยู่น้ำลูก
แม่ต้องอยู่น้ำพ่อ
คือแบบว่า
ส่งน้องสาว
พยาบาล พยาบาล แต่แม่น้องผู้
นี่
ไปส่งน้องสาวติบัดเนี่ย
มื้อนี้แดดแดดพุ่นน่ะเบิ่ง
โอ้
พี่กับน้องนอนนำกัน
น้องมันนอนเลยนี่
น้อง พี่เล่นเกมน้อง น้องเฮ็ดหยังเนี่ย น้องเฮ็ดหยัง
มึงอีกมา
เดี๋ยวว่า
เฮ้ยยังของปากกูเนี่ยลูก
มันดื้อเลยหนูมันเล่นมันเล่นมันเล่น
โอ้ย โอ้มันจะกัดอันนี้ ไม่เอาไปไป เอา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  เอา เขาจะเอามานอนกอดเล่น
แล้วก็กัดขาด มันดื้อโพด แม่ก็ว่าอยู่มันหายไปไสมันไปกินนั่นเทปลากระป๋องมันไปกินมัน
มามิก มามิกนะ
มิกกี้มากินส้มตำมิกกี้แล้ว
เดี๋ยวก่อนที่ไก่แม่ไม่กิน
มาเทน้ำโค้กให้น้องนำลูก มันร้อน ยายไปเป่านั่น
กันมันที่6 นาทีอะนะ
ยายเฮ็ดหยังกันน่ะ
หนวดมาอยู่
เพิ่นนวดให้พ่อใหญ่ หมอว่าสิมาเบิ่งแผลให้ตอนเที่ยง เพิ่นว่าไปแจ้งอัน อนามัยเพิ่นไว้นะต้องล้างแผลซุมื้อถ้า เราบ่ไปแจ้งอันอนามัยเราต้องไปล้างเองโรงพยาบาล มันถ้าไปแจ้งอนามัยไว้อนามัยเขาสิออกมาเบิ่งให้แม่นบ่โอ
แม่หมอหัวหน้าว่าสิมาเบิ่งแผลให้
พ่อใหญ่ยังบวมน้ำเกลืออยู่ให้น้ำเกลือหลายบัดนี้เมื่อวานย่าอันนั่งรถมาหลายชั่วโมงขายังบวมอยู่พุ่นน่ะเบิ่งขาบวม เมื่อวานนี่ก็ยุบไปหน่อยนึงทางนี้ยุบไปแล้วนี่ ช่างก็ช่างตาดีบ่เนี่ย
รู้จัก
ตัดเล็บให้ก็ยังอั่น ลูกสาวก็มานอนเฝ้า
วันนี้พ่อใหญ่เลย
มานอนเฝ้าอันนั้นต้องมัดไว้ บ่ได้มันดื้อตัวนี้ อีน้อยๆนี่ก็ต้องมัด อีนี่สำคัญเลยนี่บ่ได้มันจะกระโดดใส่พ่อใหญ่ ฮ้อนฮ้อนเด้มื้อนี้เบิ่งแดดเบิ่งแดดเด้อพุ่นน่ะเบิ่งแดด แดดแรงหลาย แดด บ่แม่นธรรมดาเด้ ซักผ้าเมื่อเช้าซักผ้าตากสิแห้งแล้ว อันนี้ปั่นผ้าห่มอยู่ปั่นผ้าห่มให้พ่อใหญ่บ่ทันได้เอามาตาก พอดีผ้าห่มปั่นเสร็จก็เก็บพวกนี้เข้าได้แล้วก็สิเอาอันผ้าห่มตากให้บัดนี้ ร้อนคัก คิดถึงมื้ออั่นไปเฝ้าพ่อใหญ่หนาวหลายได้ใส่เสื้อกันหนาวสองสามตัว มันหนาวแต่ว่าอั่นสองมื้อมื้อนี้กับมื้อวานนี่ร้อน พ่อใหญ่ก็นอนฟังเพลง ออกมาอยู่ข้างนอกเพราะลมให้โกก นี่สิกำลังต้มข้าวต้มอยู่จะได้กินข้าวอั่นต้มอันข้าวต้มให้แล้วนั่น ก็พอดีตัวกินข้าวอิ่มหมอก็เข้ามาพอดี ไฮเทคเด้อพ่อใหญ่ฟังเพลงใน YouTube
สละอันนี้มาเช็ดกับพ่อให้กัน
ช่างตัดผมเป็นพยาบาลก็ช่างตัดผม <laughs> สักบ่ายสองบ่ายสามค่อยสระผมเอา
มันหอม
เป็นอยู่โรงพยาบาล14มื้อบ่เนาะพ่อใหญ่ หนวดก็ยาว ไคแหน่กลับมาบ้านแล้วน่ะนอนได้บัดนี้ อยู่โรงบาลนอนบ่หลับว่าซั้นว่า เหลียวเบิ่งแต่นาฬิกานอนบ่หลับหลาย ต้องถ่ายมุมนี้เดี๋ยวย้าน
เห็นนุ่มซะเห็นนุ่มเด้
เห็น ย้านเห็นนม
เห็นนุ่มสั่ง
เห็นนมสั่น สิตะลึง
ยังไง
เป็นหยัง
โอ้โหมาเลยครับ มาหาพ่อเขาบ่ได้ดอกลูก
มาบ่ได้ดอกอีหล่ามึงสิกระโดดเกาะพ่อใหญ่สิถูกแผลพ่อ อยู่กับอีโอล่ะมึงอะ อยู่กับเพื่อนโอนะ น้องผู้เอากันขาตั้งโทรศัพท์หลายอยู่ไสคือบ่เอามาให้ป๋าแหน่ลูก เออเอามาตั้งให้ป๋าป๋าจะได้บ่ต้องถือเด้
ตัวนี้เอาออกไว้น่ะเรา
เอาป๋านี่มีโต๊ะอยู่นี่แม่เอาโต๊ะวางให้เอามาตั้งให้ป๋าได้ไปลูก
ออกแล้วเนาะ ฮะ
อ๋อนั่นน่ะ
จะไปเห็นมันยางให้หยัง
ถือแล้วปวดแขนจ้ะ
ได้แล้วได้
ได้
อยากให้ลูกสาวเอาขาตั้งมาตั้งให้เอา โอ้ยอีหล่ากะเตะหยัง
เป็นยังล่ะลูก
มันสิมานอนนำพ่อใหญ่
อันนี้มันหมุนออกได้บ่น่ะล่ะ
ฮะ
หมุนออกได้อยู่
เออ ตั้งไว้เราเห็นอยู่
มันจะกี่มือเนาะ
เอาเพลงยังอีก เพลงอีก
สอนให้เราเห็นสอนให้เราเล่นน้องภูเราจะได้เฮ็ดเป็นลูก
เพลงอีก
คือคนละ
เอาที่เพลงแก่อยู่นี่
มานอนนั่นถูกอายแดดหลายขาร้อนนั่นร้อนวือๆเบิดนี่เอา
ได้ก่อนนอนตรงไหน
กินข้าวก่อนให้หมอล้างแผลให้ก่อนค่อยให้นอนแม่ ขาบวมเบิด
หมอล้างแผลแล้วก็เข้าตรงไหน มาเสียกันแล้ว เสียซี่ตัวนั่นล่ะ
อืม
เอาอีกบ่แม่ผ้าทำความสะอาดนะ
อีแม่ลูกอันนี้มันคลาย
อะไรอ่ะ
ผู้หยิบมานั่นลูก
ยังบ่ตุ้ยเบิ่งให้แม่แน่ตุ้ย
โอ้ย
จะว่าไง
โอ้กระจกมาอีกล่ะสู
โอ้มันอยู่เราบ่
จุกน้องภูเอาไปใส่บ่เนี่ย
เขา
มาติดเสียกองให้ตัวนั้น
เปลี่ยนเสื้อใหม่แม่ลูกน้อย
เปลี่ยนเสียเลยแต่ค่ะหมอมาหายคน
ฮ้อนจะเช็ดตัวให้พอ ลูกน้อยก็ลงมาจากเตียงพ่อใหญ่แล้วบัดนี้ มากระโดดขึ้นไปนอนเตียงแล้ว
ยังบ่ ยังบ่
อย่างนี้
เออ ลาเสียมาเปลี่ยนให้ศาลาเบิ่ง คนหลายๆ หนวดติดหลายโพด
คุณนายเอาตัวพี่ซักไว้พุ่นน่ะมาแหน่
หน้ามันบวมน้ำเกลือแล้ววะ
เออน่ะบวมน้ำเกลือนั่นล่ะ
บวมนั้นแล้ว 20ถุงได้บ่พอน้ำเกลือ ใส่ไปโลด ถือกินน้อยๆด้วยนะ พูนน่ะนะเกือบพูน เออไม่ใหญ่อันนี้
ข้าวต้มเป็นจังไดล่ะล่ะคือบ่ไปเบิ่ง
ก็เบิ่งอยู่
เบิ่งแม่งหยังอยู่พี่
เอาแล้วบัดนี้กัดรองเท้าแม่แล้วน้องผู้
บอกว่าถอดได้เลย
เดี๋ยวถอดแม่มันบ่ได้ยินเสียง
บ่ได้ถือเด้อเฒ่าเอ้ยเลือดสิออกเด้อ
เอาน้องคือนอนแล้วเนี่ย น้องผู้น้องเอาปลอกคอไปใส่น่ะหนู นี่ล่ะ เอามาใส่มันคืนเด้อยามมันนั่นเมื่อคืนยามมันแล่นเล่นแม่
คือบ่ตักใส่ซ้ำไว้พอล่ะลูก
แต่ว่าบางทีก็มีตัด
ก็นั่นล่ะตักใส่ถ้วยไว้มันเย็นก็จะมาให้กิน ยายังเลี้ยงบ่มีแม่นบ่
แซ่บบ่เนี่ย
มีอย่าน้ำดิ้น
เออ
แซ่บมากๆเลย
โอ้สิเอาโซดามาตั้ง แล้วก็ไผก็เนี่ย ไม่ซ้ำเดียว
ร้อนหลายต้องพัดลมไปเปิดไว้ให้ร้อน มืด
CI
มิกกี้มากินกับพี่ไหมมิกกี้
อาบน้ำให้ลูกอีแม่เอ้ย
พยาบาลโอ
สมอบ่ได้เรื่องเลยสมอ
อสมอสมโอย่อมาจากหยังน้องผู้
มันก็เป็นบ่ทันโดน ต่อไปก็จิเป็นเองละแม่
ไปล้างใจให้ลูกก็ยังล้างกิน
ใส่ลายแม่แท้ ลาเขาให้น้องกินแล้วแม่นบ่ลูก
แผลซื่อๆ ต่อไปก็ใช้มือได้ แต่ว่าอย่าไปจับไอ้ ตรง
กูเพิ่นเย็บ
ผ้าขึ้นก่อน
ว่ากันว่ากินกัน
ยกผ้ายกอันนั้นลงประกบกัน
ยังดีที่ว่าอันล้างมือละเทื่อ
มื้อละเทื่อพอดี
โรงพยาบาลกันหมดแล้วนะ
เป็นการเช็ดเฉยๆ
เป็น
ไม่ได้ ซับซ้อนอะไร
คุณนายโอเบิ่งไว้เด้อ
คุณนายสั่งอันของอยู่บ่เนี่ย
วะ
เย่
บ่แม่นนะผู้ใดสั่งบุแม่ใหญ่ไผบ่
ต้องทำไม่ได้นาง
เพิ่งสั่งไปเมื่อวานคือสิมาได้เร็วแท้
มันไม่ตะโนน หามื้ออื่นก็ออกไปหาหมอเพิ่น
พลาสเตอร์ให้น้องพักกัน
หือ
ก็เดี๋ยวจัดการ
พอดีล่ะล้างแล้วก็ เปลี่ยนแพมเพิร์สแล้วก็เราสิได้นอนบัดนี้ตื่นแต่เช้าๆพู้นบ่ได้นอนจักเทื่ออยู่
ทานอ่ะ
พี่น้องมาหากับเว้ากับพี่น้อง
นั่งเล่นอยู่
อายุเท่าไหร่เหรอจ๊ะ
67จ้า
โอ้ย
เราบ่เคย
เดี๋ยวสิจังไหนก็สิได้ไปนำเรา
น้องพอจะได้กินยา ลุกขึ้นมากินได้ยาหลายเม็ด
เอาละเอาละ
ลูกชายยายกับหลานสาวยาย
น้ำกว่า
ยากินนี่กินละที่ปาก
อีโอยังมันย่างขวางเงินเข้ามาในนี่อยู่เสียบุอันนี้เบิดเลยว่ะ
ไปตัดต่อเอา
ลายา
ลูกสาวพ่อใหญ่
กินละ โอ้
น้องหมูตุ๋น น้องไข่ตุ๋น
หานาทีกันเนาะกินน้ำไหมน่ะ
ยายบ่ได้นอนเว้น
บ่นอนบ่ได้ตั้งแต่อันตื่นตั้งแต่2 โมง
ได้ตัว
2 โมงกว่าๆพุ่นน่ะ
ไม่ได้กิน ก่อนความควร
คนบ่ได้กินข้าว
อืม มันนั่นมันระบบย่อยเราบ่เฮิ่นอันนี้เธอ
บ่ทันได้ดี
ก็ฝืนกินเอาต้อง
ไปอาบน้ำไปลูกปลาไปลูกปลา
มื้ออื่นเช้าเฮ็ดจั่งใดให้กินเนาะมื้ออื่นเช้านี่
กินยาลุกขึ้นมานั่งกินยา
เลือดดังเลือดกำเดากำเดาไหลได้บักลาก็ได้
น้ำใส่หัวเนี่ย
วะ ก็เลยลง
น้ำหนักลดเบิดเลย เอาบักลาไปใส่ในแม่ไล่หมาออกดูลูกพูดไล่หมาออกไปลูก
เอามาเอาไปลูก
ไล่น้องออกไป โอ้แดดกระดอกกระเดือ
แค่นี้ล่ะมันบ่ได้ล้างยากหรอกล่ะเพราะว่า แผลเรามันเป็นแผลผ่าตัดอสมก็ล้างได้ ลูกก็ล้างได้
สงสัยเขาจะได้อาบน้ำก่อนละพู ไปส่งย้ายไปนะเนี่ย
พอไป
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวค่อยไปมาท่านบ่ายๆ 2อยู่พอบักกะบ่ายโมงเห็นแล้วนอนจักหน่อย ยายนอนจักหน่อยก่อน
เดี๋ยว บ้านข้างล่างข้างล่าง
เสร็จแล้วคุณหมอหลังถ้าเดี๋ยวเสร็จเลย
ขนมเอ้ยจะมาวนอย่างพอเนาะขนมนี้ไป
นมนี้ลูก
คิดฮอดหลายมื้อแล้ว
ได้มือหลัง
จ้า
เบิ่งกันเราก็ได้ดอกก็ล้างเองเนาะ
จ้า
บ่
เอาหมาออก
บ่กัดดอกบ่กัด
ขยะเองนั่นล่ะ
เนาะเดี๋ยวเอา จะได้เอารถเข็นน้ำขึ้นมาได้บ่
เดี๋ยวไม่ไปแล้วล่ะ
เอามาหยัง
แม่สิทุกขยะไปทิ้ง พี่สิขึ้นไปแล้วพี่ไปนำ
ทุกขยะทิ้งเลย
ทิ้งน้าไปแล้ว
ขยะอีหยัง
ผู้ใดสั่น
พี่สาวหนูจ้ะ
คนใหญ่
อันนี้คนใหญ่อันนี้คนน้อย
เออคือขาวซั่นเนาะ
อ๋อ อยู่หนูไปอยู่สป ไปอยู่แถวสมุทรปราการมาตั้งแต่วันที่12พุ่นล่ะ
ผู้
แล้วขึ้นมาขึ้นมา
ที่ตัวนั้นมันบืนอยู่นั่นพวก
เป็น2 อาทิตย์3 อาทิตย์แล้ว
มันเหยียบนั่นเลย
คือมาล้างแผลให้อีพ่อเขา
คุณหมอมาล้างแผลให้คุณพ่อให้พ่อ
ลงเฟซลงหยังว่าเอาหยังเนาะ
ไปเมื่อส่งมหาลัยกับไปกับลูกสาวเราสองคนเป็นนางอยู่หลังอยู่ของฉุกเฉินนางแม่กับลูกเปลี่ยนกัน
ครับเอาไป
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
เดี๋ยวอัน มื้ออื่น
มา
มาสอนให้ล่างเอง
บ่ บ่กัดดอกบ่กัด
ขยะเองนั่นล่ะ
เนาะเดี๋ยวเอา จะได้เอารถเข็นน้ำขึ้นมาได้บ่
เดี๋ยวไม่ไปแล้วล่ะ
เอามาหยัง
แม่สิทุกขยะไปทิ้ง พี่สิขึ้นไปแล้วพี่ไปนำ
ทุกขยะทิ้งเลย
ทิ้งน้าไปแล้ว
ขยะอีหยัง
ผู้ใดสั่น
พี่สาวหนูจ้ะ
คนใหญ่
จ้ะ
อันนี้คนใหญ่อันนี้คนน้อย
เออคือขาวซั่นเนาะ
อ๋อ อยู่หนูไปอยู่สป ไปอยู่แถวสมุทรปราการมาตั้งแต่วันที่12พุ่นล่ะ
ผู้
แล้วขึ้นมาขึ้นมา
ที่ตัวนั้นมันบืนอยู่นั่นพวก
เป็น2 อาทิตย์3 อาทิตย์แล้ว
มันเหยียบนั่นเลย
คือมาล้างแผลให้อีพ่อเขา
คุณหมอมาล้างแผลให้คุณพ่อให้พ่อ
ลงเฟซลงหยังว่าเอาหยังเนาะ
ไปเมื่อส่งมหาลัยกับไปกับลูกสาวเราสองคนเป็นนางอยู่หลังอยู่ของฉุกเฉินนางแม่กับลูกเปลี่ยนกัน
ครับเอาไป
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
เดี๋ยวอัน มื้ออื่น
มา
มาสอนให้ล่างเอง
สิไปล้างให้ผู้ใดอีกเนี่ยแม่
เราจะกลับอนามัยเราเหรอ
อืม
ล้างแค่นี้หนูก็ล้างเป็น
เสร็จแล้วเอาที่นี่ อ๋อ เออก็เบิ่งการน้ำหมายน้ำไปเอาน้ำมาเปลี่ยน
เปลี่ยน
เปลี่ยนแพมเพิร์สให้จะได้ให้นอนบัดนี้
นี่มันเย็น
อยู่นี่เย็นจะนอนนี่เตี๋ย
เอานี่ก็ได้สนะแม่นแม่นอีหลีละพอยันยุงกัดอยู่พุ่น เอามาเปลี่ยนให้ก่อน
กัดก่อน
เพราะว่ากินมียาน้ำเที่ยงบ่เนี่ย
กินแล้วเด้
โอเค
จะได้ติดปลายตีนนะแม่ เล็บนะ
เอาเด้อ มันก็เริ่มเหี่ยวเป็นบางช่วงยามน้ำมันจะเริ่มขับบ่อยเด้อโอ้ต้องเปลี่ยนบ่อยๆเดี๋ยวพี่ไปแวะไปเบิ่งไปซื้อรถตัดดีกว่า
ยังว่าเขาไปรูดของจะเข้าก็ได้เนี่ยมื้อเนี่ยบ่ต้องนั่งไปรูด
เดี๋ยวพี่ก็น่าจะได้ไปน้ำเล้า
น้องพอจะได้กินยา ลุกขึ้นมากินได้ยาหลายเม็ด
เอาละเอาละ
ลูกชายยายกับหลานสาวยาย
อยากกินอันนี้กินลา
จักหน่อยมันก็หลับมันก็นี่ เดี๋ยวก็หลับ หลับแล้วก็ตื่นยามเขานอนกันบัดนี้
ก็จะเล่น
แล้วก็เล่น เดี๋ยวมันก็สิไปฉี่ไปเยี่ยวมันก่อน ค่อยสิเข้ามา
ไปก่อน
ไป
ไปตัวก็ไปกิน ก็ให้ยังแล้วก็เป็นนั่นน่ะ
เอาแล้ว ก็สิไปซื้อน้ำแข็ง
ไปซื้อน้ำแข็งบ้านไผ
บ้านมีแก้วนี่เด้ อันมาจะออกมา จะมาจากนาพุ่นล่ะ ก็เลย โอ้ย ปวดแอวเนี่ย
เมื่อยไหมแม่ยายลี
กินแต่น้ำมันก็ได้ พอบ่อิ่มมันก็ได้ คายออกมาให้มันก็ได้
มันจะได้เป็นไง มันจะได้ไง
ยายคือไอแท้
ว่าจะได้ยิงแฮงหลาย
น้องมิ้นลงมาเล่นอยู่ข้างล่างกับป้าเร็ว ให้ป้านอนลูก พ่อใหญ่กำลังนอนหลับอยู่ หลานชายก็คือขึ้นไปเล่นกับพ่อใหญ่อยู่เทิงเตียงพุ้น พ่อใหญ่หลับ อันนี้ลูกน้อย ลูกน้อยก็บ่นอนนี่ พ่อใหญ่กินข้าว กินข้าวต้มไปแล้วก็นอนหลับ หลานชายนอนนำ
แม่นแล้วก็ไอเนาะ